ไหนอ่ะ
อะไรที่แดงๆอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย
ไหน
มันหายไปไหนแล้ว
เฮ้ย เกียได้มองให้ตรงนู้นอ่ะ
ใช่ตัวสีแดงๆอ่ะ
บ้า
ทุกคนมองเห็นไหม
เห็น
มันแดงมากเลยนะวีเทค
มันน่าปลานะ
มันน่าจะคือป่าใช่ไหมเพื่อนๆมองเห็นไหม
มองเห็นอ่ะ
ถอยถอยถอยระวังตกระวังตก ทุกคนระวัง ที่มันอยู่ตรงเนี้ยแดงมากเลยอะ นั่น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 
ไหน มันแดงมากเลยอ่ะมันหน้าปลานะ
มันน่าจะใช่ป่าไหม
ใช่
เราต้องอยู่อย่างนี้ไหนอู้ บรรยากาศยามเย็นสวยมากทุกคนเห็นไหม โอ้
ป้า
ใช่มีปลาไหมคะทิกแท็ก
บ้าน
มีไหมมีใช่ไหม
บ้าน
มีอ่ะพี่แท็กส่องไฟฉายให้เพื่อนๆดู นี่
มันเดี๋ยวมันกระโดด
เอามีไหนไหนเดี๋ยวหมดตรงไหนมันกระโดด ใช่ บรรยากาศยามเย็น
บ้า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 
ปลาเหรอปลาตรงไหน
แต่ต้องส่องผู้ชายไป
อ๋อพี่วิเทคกำลังส่องไฟฉายก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะมันจะมีปลาไหม
ผู้ชายจะร่วมไหมอ่ะ
น่าจะหล่นแหละถ้าพี่วิเทคปล่อยมือมันก็จะหล่นลงไปแล้วลุงเอก็จะไม่มีไฟฉายส่อง นี่บรรยากาศไร่กล่อมกำเนิด
ไม่ชอบมาเสีย
นี่รั้วสีขาวสวยงามมันอันนี้คือห้องน้ำเพิ่งจะสร้างเลยค่ะทุกคน
เฮ้ย
โอเค
น้องโดก็
น้องโยนก้อนหินลงไปไม่ได้นะคะ
จะปาตาย
เดี๋ยวปลาตายใช่ค่ะน้องไม่โยนนะคะพวกเราพี่วิเทคต้องส่องดีๆนะคะถึงจะเห็นปลา วันนี้วิเทคมาช่วยลุงเอทำอะไรมาช่วยลุงเอเตรียมสถานที่พรุ่งนี้เราจะจัดงานวันเกิดให้ลุงเอใช่ไหมพรุ่งนี้เราจะมากินอาหารกันที่นี่มีวงดนตรีโฟกซองเล่น ไม่รู้ว่าลุงเอจะเชิญใครบ้างแต่พรุ่งนี้เรามากันไหม หันมา มาไหมคะ
มา ไอ้เกือบลุ้นเหรอไม่
ก็อะไรนะ
เกือบลุ้นเหรอ
เหรอ วันนี้เราก็ลากันไปก่อน
ลาอะไรโดน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่วิเทคทำคลิปด้วยนะ บ๊ายบาย ทิคแท็กบ๊ายบายลูก บ๊ายบาย ดับดิ ดับไปไป
ดับเดี๋ยวหัวดับพี่แก ดนตรี
เออไม่ได้ว่านักดนตรี ไปข้างหน้าไปข้างหน้านู่นไปข้างหน้า ไปข้างหน้าไปข้างหน้า ไปข้างหน้า
Happy
เออเออ ไอ้แท็กยืนไอ้แท็กยืนแท็กยืนตรงนี้
Happy
เออเออ Happy birthday to you Happy birthday to you เออเออ Happy birthday Happy
birthday
ไม่ต้องพูด
ยังไง
พร้อมกัน
Happy birthday to you เป่าแล้วเรียบร้อย
เตยอวยพรที เป็นตัวแทนอวยพรสักทีฮะ วันเกิดใครนะฮะ พี่เอใช่ไหม พี่เอนะครับ
กันนะครับก็ขอให้พี่เอนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับหลับขอให้เจอเงินหมื่นตื่นขอให้เจอเงินแสนนะครับก็ขอให้อยู่ในโลกนี้ได้อย่างสุขสงบครับผ่านวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ไปได้ด้วยความคล่องตัวและไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ และในโอกาสสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสุขสันต์วันเกิดให้กับพี่เอนะครับ
พี่เอพี่เอ
โดนไปหลายแก้ว
พูดซะยาวเลยถ้าผิดคน นะครับขอให้พี่เอมีความสุขมากๆแล้วกันครับพี่
โอ้โห เมื่อนชื่นครับเมื่อนชื่นเมื่อนชื่นครับ พี่เออยากฟังเพลงแนวไหนครับต่อจากนี้นะฮะ รักเมียที่สุดในโลก